สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมผักหน้าร้านอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ผักเรายังมีค่ะ อันนี้ในอ่าง อันนี้คือกระถางที่มีน้ำนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาผักชีล้อมมาลงไว้ค่ะ แต่ก็มีผักแว่นแก้วอยู่ด้วยนะคะ ผักชีล้อมก็แตกยอดดีอยู่ค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ก้านจองเนาะ เหมือนกับเมื่อก่อนเขาจะมีเม็ดร่วงอยู่ในนี้แหละ แล้วเขาก็งอกขึ้นมาน่ะ ไม่ได้เอาเข้ามาปลูกนะคะ เหมือนเขามีต้นเก่าอยู่แล้วดอกเขาร่วงไว้เนาะ กำลัง <laughs> รัดงามแหละ นี่ ที่มองทะลุไปนู้นก็คือนางไหมของเรานะคะ ใบสวยๆนู่นนะคะ นางไหมค่ะ ส่วนตรงเนี้ยนะ ต้นเพกาที่ปลูกเอาไว้ในที่ชำเอาไว้นะคะ ยังไม่ได้เอาลงดินนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้ว ฝนตกแล้วก็ยังไม่ได้เอาไปลงดินนะคะ นี่แตกยอดมาแบบเกือบจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินได้แล้ว <laughs> ใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่แล้วจริงๆ ดูยอดใหม่เนี่ย ใหญ่แล้วนะ มันจะไปกินได้แล้วนะ ยังไม่โตจะกินยอดแล้ว <laughs> ว่าจะเอาไปปลูก เอาไว้กินฝักเนาะ แต่จริงๆยอดเขาก็กินได้นะคะเพื่อนๆ เห็นใบนี้ของเราไหมคะ นี่คือฮกหลงนะคะ แตกใบขึ้นมาสวยเชียวค่ะ ปลูกไว้รวมๆกันนี่แหละค่ะ ทั้งผักทั้งบอนสี นี่นางไหมกอใหญ่ พาชมทั้งไม้สวยงามทั้งพืชผักนะคะ นี่ขิงน้อยนะคะเพื่อนๆ ขิงน้อยก็รัดแล้วค่ะ เอามาใส่ไว้ในกระถางเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่ง หน่อนี้เราเอาไว้ทำพันธุ์ไม่ใช่ทำพันธุ์เอาเป็นต้นแม่แล้วค่ะ เพราะต้นแม่เขามีอยู่2ต้นเอง อันนี้นี่เราไม่เก็บไปกิน เราก็ปล่อยให้เขาสูงนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อก็จะโผล่มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะโผล่แล้วล่ะค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆ นี่หม่อนนะคะเพื่อนๆ เราตัดยอดเขาเอาไป ชำไว้แล้วเขาก็แตกออกมาก็ออกลูกให้แล้ว นี่นะคะเห็นไหม <laughs> พอเราชำปุ๊บก็แตกมาก็ออกลูกปั๊บเนี่ย นี่ผักเป็ดแดงนะคะ งามอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เก็บไปกินเลย ผักเป็ดแดง ส่วนกระเจี๊ยบก็ผอมแห้งแรงน้อยก็ มีฝักนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ออกลูกมาแล้วนี่ ดอกนี้บานไปเมื่อวานมั้ง ไม่ได้มาดูเนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยไม่ใหญ่ค่ะแต่ก็มี นี่ลูกให้กินนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ โอ้หนอนค่ะ หนอนเจดีนะคะนี่หนอนเจดี โอ้เยอะนู่น มีแต่หนอน แต่ใบก็ยังสวยอยู่ แต่หนอนก็ลุมแล้วค่ะ มิ้นนะคะมิ้นของเรา ต้นใหญ่ๆ นี่มิ้นกระถางที่เราตัดแล้วแตกใหม่เห็นไหมคะงามมากๆ งามมากๆเลย จิงจูฉ่าย ใกล้จะกินได้แล้วค่ะจิงจูฉ่าย งามแล้ว นี่ จิงจูฉ่ายสวยๆค่ะ ส่วนพริกของเราก็พอมีเม็ดนะคะเนี่ย พริกกะเหรี่ยงนะคะ ว่าจะขอเม็ดของป้าบัวเอามาปลูก ยังไม่ได้ขอค่ะ <laughs> เนี่ยพอมีเม็ดให้กินนะคะเพื่อนๆพริกกะเหรี่ยงนะคะ ก็เม็ดใหญ่อยู่เหมือนกัน พอมีเม็ดค่ะ แต่ไม่ดกเท่าของป้าบัวนะคะ เนี่ยพอมีเม็ดอยู่พอได้กินค่ะ เก็บไปกินบ้างแล้วนี่โอเคอยู่นะคะยังออกดอกอีกเต็มเลย เม็ดใหญ่อยู่เหมือนกันเนี่ย พอได้กินค่ะ ดอกกุ้ยช่ายของเรา มีตัวแมลง เอาไว้ทำพันธุ์นะคะนี่เม็ดกุ้ยช่าย เห็นมีดำๆแล้วก็มี วันนี้พาชมผักหน้าร้านนะคะ กะเหรี่ยงของเรา ฝนก็จะตกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ผักชายาที่เรา เด็ดยอดเข้าไปกินก็จะแตกยอดใหม่ให้อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมแตกยอดใหม่แล้วค่ะ ผักชายา ส่วนอันนี้ก็ยังงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนบนโต๊ะนี้ก็จะปลูก ต้นไม้ที่ว่าเราจะใส่กระถางเล็กๆเพื่อจะให้เขาต้นเล็กๆนะคะ นี่ ต้นเนี้ย ไม่ใช่เล็บคุดนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าพญานาคราชนะคะ แต่ก็กินใบได้นะคะเหมือนเล็บคุดล่ะค่ะ ส่วนอันนี้เล็บคุดด่างนี่กินไม่ได้นะคะ เราก็จะไม่ให้เขาโตเราก็จะใส่แบบกระถางเล็กๆให้เขาอยู่ <laughs> วันนี้แหละค่ะ นี่ ไม้สวยงามของเรานะคะ อ๋ออยู่ตรงไหนก็มีแต่หนอนนะเนี่ยหนอนอะไรสักอย่าง หนอนเจดีย์หรือเปล่า ตรงนี้ต้นกวนอิมนะคะมีทั้งด่างทั้งไม่ด่าง ด่างๆก็สวยเนี่ยค่ะ ส่วนนั้นเนี่ย ของเรามี อันนี้เราก็จะใส่กระถางเล็กๆเอาไว้นะคะ อันนี้คือพลูด่างเนาะพลูด่างจิ๋วหรือเปล่าไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆเล็กๆนะคะ ส่วนอันเนี้ยกุหลาบหินแน่ๆ เราก็จะไม่ใส่กระถางใหญ่แต่เราก็น่าสงสารเขาอยู่เนาะ ดู ต้นใหญ่กองกับพื้น เนี่ยค่ะ แคคตัสอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จักชื่ออันนี้เศรษฐีเรือนนอก เราก็จะไม่ใส่กระถางใหญ่นะคะ สาเหตุก็คือพื้นที่เราไม่มีวางนะคะ แสงเงินแสงทองก็ใส่กระถางเล็ก แต่เขาก็ยังกอใหญ่ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวยเนาะโอ้สวยสวยสวย ใบก็สวยมากๆเลย แสงเงินแสงทองค่ะ